รถกับเมียเนี่ยเลือกอะไร
โอ้โห
กี่ม้าเอ่ยตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้า
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ
อ่าฮะ
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม Jazz จี เค นะ เป็นเกียร์ออโต้นะ แต่ว่าเซ็ต turbo มาพิกัดม้าประมาณเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้านะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะ แล้ว feeling มันจะเป็นยังไงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้า เอ ที นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อย
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ชื่อต้นนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า นะฮะ
อ่า ชื่อต้นนะนี่ไม่น้องอันนี้อายุเท่าเท่าผมนะอายุเท่าผม
รุ่นเดียวกัน
อายุยี่สิบสอง
<laughs>
<laughs> โอเค รถคันแรกเลยอ่ะที่ต้นเอามาแต่งเนี่ยแบบคันแรกเลยที่เอามาทำซิ่งเนี่ยเป็นเป็นรุ่นอะไรเป็นเป็นรถอะไร
อือฮึ ก็รถคันแรกในชีวิต
อ่าคันแรกเลยในชีวิตเราเลย
อ่าฮะโอเค เป็น Mazda สองตัวโฉมเก่า
อ่า อ่า
ตัวตัวที่เป็นก่อน Skyactiv
อ๋อก็คือตอนนั้นก็ทำมาทำแต่งเป็นแนวไหน
ก็คงเรียกว่า street อ่าฮะทั่วไปล้อท่อโหลดมีใส่ของนั่นนี่นิดหน่อย
racing อ่าทั่วไป อ่า ก็คือมาด้ามาก่อน
ใช่
แล้วทำไมพอแต่งมาด้าเสร็จทำไมถึงจับ จี เค มาเล่น
คือต้องเท้าความว่าจริงๆอ่ะก่อนซื้อ Mazda
อ่า
ตอนนั้นคืออยากได้ จี อี มาก
อ่า จี อี
อ่าแต่ว่า
ทรงแม่งสวยจัดเลย
ถูก
สมัยนั้น
แต่ว่า ขับรถผ่านศูนย์ Mazda ก่อน
อ่า
แม่บอกให้เลี้ยวก่อน
อ๋อ
แค่นั้นเลยแม่บอก
คือ <laughs> แม่งเสือกมาสร้างสร้างก่อนถึงศูนย์ Honda แม่เลี้ยวเข้ามาด้าก่อน
อืม ถูก
แล้วแม่ก็เห็นมาด้า แม่ก็เลยเอามาด้าเลย
ใช่คือแม่บอกว่า ไม่ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วขี้เกียจ
อ่ะ อ๋อเสียเวลาเอาเอารุ่นนี้แหละเหมือนเหมือนกันละมั้ง
เลี้ยวนี่แหละ เออก็ ก็ ถูกก็เลยจองแบบงงๆไปเลย
เออแม่งได้ขี่มาด้าเฉยเลยเว้ย พอได้ จี เค เนี่ยอ่ะขับ จี เค แล้วตอนนี้ แล้วรถในฝันเลย ของต้นที่อยากได้แบบในฝันเลย
อือฮึ
อืมมันคือรุ่นอะไร
น่าจะเป็นนั่นแหละที่ทุกคนจะใฝ่ฝันกันก็คือ Supercar Killer
อื ม
as you know เนอะก็เป็นจี
อืม
ที อาร์ อาร์สามสิบห้า
จี อาร์สามสิบห้านะ
อ่าฮะ
อ่า ก็บอกผมบอกทุกคนเลยว่ารอถูกหวย
ใช่ หนึ่ง
<laughs>
หนึ่งถูกหวยก่อนสองผบอนุมัติ
เออ
อ่า
โอเคก็เป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เนาะ
ใช่
ก็สู้ๆทุกคนนะครับ ทุกคนก็อยากได้ก็ทำมาหากิน
เป้าหมายมีพุ่งชน
เออพรุ่งนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบห้า
ใช่พรุ่งนี้รวยเดี๋ยว
พรุ่งนี้รวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออก
วาง
จีอาร์
ไปไปจองไปจองเลย
กันเออไปจอง จี อาร์ กันแล้วสำหรับคันเนี้ยต้นรักไหมรักรถไหม
โอ้รักมาก
อ่าคันเนี้ยคันเนี้ยรักมากเลย
มาก
อ่าแบบไม่มีอะไรตอบได้นกขี้ใส่เช็ดทันที
เช็ดเลยทิชชู่ทิชชู่เปียกก่อนแล้วก็น้ำแล้วก็ทิชชู่แห้งอีกทีนึง
โอเค แม่งโคตรแบบว่ารายละเอียดเยอะเลย
เออ
แล้วระหว่างรถกับเมียเนี่ยเลือกอะไร
โหโห เอ่อ เออมันต้องไปทั้งน่าจะต้องทั้งสองอย่างอืมถ้าแบบทิ้งรถอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนเราเราทิ้งความเป็นตัว
อืม
ตัวตนของเราอืม
อืมอ่า
คือเราบอก
คือทิ้งรถไม่ได้เพราะเราชอบแต่งรถ
ถูกใช่คือบอกบอกกับแฟนเลยว่า
อ่าเออ
ไม่ว่าจะมีรถอีกกี่คันกี่คัน
อ่า
ก็จะแต่ง
อ่าคือกู
นิดนิดหน่อยขอให้ให้ได้มีได้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออขอให้ได้แต่งเอออย่ามาห้าม
คือเหมือนผู้ชายน่าจะ feel เดียวกันที่แบบว่าใจใจมันฟูแบบตามันโตเวลาเข้าไปร้านแต่งรถอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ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 ก็คือการแต่งรถแม่งอยู่ในเส้นเลือดและเข้าเส้นประมาณนี้
อ่า ถูกถูก ถูก <laughs> ก็ล่าสุดพาไปคาเฟ่ก็ให้เขาขับ
อ่า
พาไปเอาไปขูดใต้ท้องมา
ดีทำดีทำดีโกรธไหม
ไม่กดไม่ได้
อ๋อ ยิ้มหวานใส่เลยทำดีเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเราเรามาแล้วเราต้องเราต้องไปต่อ
เออ ทำดีครับผมโอเคก็คู่กันไปเลือกคู่กันไปประมาณนั้นอ่าโอเคก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า
อืม
Jazz จี เค ของต้นเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะแต่คันนี้เป็นเกียร์ เอ ที นะก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าเซ็ต turbo มานะประมาณม้าเท่าไหร่นะตอนนี้พิกัดม้าอยู่
เอ่อร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้า
โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูนะ
ครับผม
boost ศูนย์จุดสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้านะ step ใช้งานว่ามันจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวให้ต้นรีวิวรถตัวเองหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างแล้วรถ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง
อ่าฮะ โอเค
ก็เริ่มจาก body ภายนอกก่อนก็ได้อ่ะ
ครับ ก็อันนี้เป็น จี เค อาร์ เอส ที่เป็นตัวรองท็อปนะครับผมอือฮึก็คือมันจะเป็น
อ่าฮะ
part อาร์ เอส มาจากมาจากโรงงานเลย
อ่า
ก็คืออย่างพวกไฟหน้าเงี้ยก็คือจากโรงงานแล้ว
อ่า อ่าก็คืออันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อ่าฮะ ใช่
ก็คือเป็นจากโรงงาน
ใช่
อ่าโอเคครับผม
ก็
แล้วด้านหลังได้ทำอะไรเพิ่มมาไหม
ด้านหลัง
อ่า
ก็ โอเคมีไฟท้าย
อ่าก็เปลี่ยนเป็น
อ่ะฮะ
อาร์ เอส
ใช่อาร์ เอส สองศูนย์หนึ่งสี่
อ๋อเป็น
ครับแล้วก็ทับทิมท้าย
เป็น อ่าก็เป็นทับทิมท้ายด้านล่าง
ใช่
โอเค
ก็สองอันนี้ก็คือจากร้าน เอ็น เจ
อ่าก็คือไปเอาจาก เอ็น เจ มา
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับและตัวนี้มันมีอยู่แล้ว
แล้วก็ ใช่นี่ก็จากโรงงานเหมือนกัน
โอเค
ส่วนอันนี้ก็
ติดเพิ่ม
ใช่จากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะฮะเน้นใช้งานไม่เน้นแพง
อ่า เดี๋ยวมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นี่คือในห้างใช่ไหม
ใช่ใช่มีขาย
เจ็ดเค ส่ง
สองสามร้อยประมาณนี้
เออ
อ่าฮะ
เออมีเออได้อยู่นะ เออมองไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่
<laughs>
ก็เป็นโลโก้ฟิต
อ่าก็เป็นฟิตเปลี่ยนฟิต
อ่าฮะ โลโก้ฟิตนี่จากร้าน Up to Up
อ่า
ครับผมสายชลบุรีน่าจะ
อ่าน่าจะรู้กันอ่าโอเค
รู้จักรู้จักกันดีเนาะ แล้วก็คุมะมง
อ่าก็เป็นคูมามง
ใช่คุมะมงอันนี้เอ่อจากห้องซื้อขาย
โอเค
จี เค นั่นแหละ
อ๋อคือ
อ่าฮะ
search ในเพจ
ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผม
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ เบิกศูนย์
เออ VTEC VTEC Turbo
ใช่เบิกศูนย์ Honda
อ๋อมันมีเบิกเหรอเออเท่ว่ะ
ใช่ ก็เอา part number ไปให้เขาดูแล้วก็เบิกรอประมาณ
อ่า
สี่ห้า วันประมาณนี้
ราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ไม่เกินสามร้อยนะครับผมจำไม่ผิดประมาณสองร้อยเก้าสิบสามบาท
เออ เออเจ๋งว่ะสวยอยู่นะเหมือน
อืม เพราะส่วนมากจะแปะกันถ้าไม่ไม่
เหมือน
อาร์ เอส ก็ไฮบริดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า นั่นแหละ
แล้วมันมี turbo ด้านล่างมาเลยแบบแลเท่เออ
ใช่ ก็คือน่าเดาว่าน่าจะเป็น part เดียวกับตัวของ City Turbo อ่าฮะ
อ๋อเป็นแฮชแบ็กของอันนี้เอาขออภัยโอเค
ใช่ใช่
ภายนอกก็ประมาณนี้เนาะก็เป็น
ใช่
part ของ อาร์ เอส ทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็มีอ่านั่นแหละข้างหน้า
อ่าข้างหน้าก็ Honda Racing โอเค
จากร้านอ่า Wrap Station
อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ มาดูที่ล้อแล้วกัน
อือฮึ
อ่า ล้อเป็นของอะไรครับ
เอ่อ Advan อาร์ จี วัน ครับผมอ่าสเปคล้อสิบห้า
สเปคล้ออยู่ที่อ่า
กว้างเจ็ด ออฟสามสิบห้า
อ่า
ครับ
แล้วยาง
ยางเป็น อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม น้องแมว
อ่า น้องแมวอยากรู้ อ่าแน่
อ่า
มีอ้อนด้วย
อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม ร้อยเก้าห้าห้าห้า
อ่าหนึ่งเก้าห้าห้าห้า
อ่าฮะ ใช่
ออกเป็นห้าห้าเนาะมันเลยแลดูแบบอ้วนๆหน่อย
คือ ใช่
นี่นิ่มเลยดิ
นิ่มขึ้นนะคือคือด้วยความว่าตอน
นิ่มขึ้นเลยแหละ
Mazda เราเคยใส่แก้ม ห้าสิบ
อ่า
รู้สึกว่าแก้มมันเตี้ยไป แล้วก็
แข็ง
แค่นิดนึง
กระด้าง
อ่าฮะใช่
นิดหน่อยอืม แต่พอห้าสิบมา เหมือนโช้คดีขึ้นเลย
พอมาห้า ห้าห้าโอเคอะ
<laughs> เออห้าห้าเหมือนห้า
คือรถมันมันมันไม่ต้องเตี้ยมาก แต่ว่าทรงมันมันสวยใช่ใช่เราเราชอบ
อ่าคือมันชิดมันชิดอ่า มันแลอ้วนแลชิด โอเคนะ
อือฮึแต่ก็อันนี้ไปอ่าพับ camber
พับหลุม อ่า อ๋อ เป็นหุบ camber มาด้วย
อ่าปรับ camber อ่าใช่ sorry
อ๋อ
ลบหนึ่งจุดแปด
อ๋อ โอเค
อ่าฮะ เพราะจริงๆถ้าก่อนอันนี้มันจะแบบ
มันน่าจะมันน่าจะลดออกมา
มันจะล้นล้นนิดๆใช่
อ่า อันนี้มันก็ดู มันก็เนี่ย ทรงมันได้นะ
อืม
อ่า โอเค แล้ว
ก็มีเป็น
เปลี่ยนเป็น
น็อตน็อตล้อของร้านน้าแจ่มเหมือนกัน
อ่า ก็เป็นน็อตล้อนะ
ใช่
โอเคครับผม
แล้วก็จานเบรกของ Run Stop
อืม
จานไซส์เดิม
อ่า
อืม แล้วก็ผ้าเบรกของ Spider
อ่าผ้าเบรกสไปเดอร์
อือฮึแล้วก็เป็นโช้คอัพของ
ได้
เจ ดับเบิลยู
อ่าโช้คอัพ เจ ดับเบิลยู
เป็นตัวที่ปรับปรับแข็งอ่อนได้
อ่าฮะ ได้กี่ระดับครับ
อ่าฮะ
สิบสอง
สามสิบ สามสิบสามสองนี่แหละผมจะไม่ได้
อ่า ตอนนี้ปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
รู้สึกน่าจะเป็นหน้าสิบสองหลังสิบสี่
อ่า จัดแข็ง
ใช่ครับ
อ๋อ
หรือไม่ก็สิบสี่สิบสี่สิบหกประมาณนี้ผมจะไม่ได้แต่คือเหมือนให้ให้หน้าแข็งไว้ก่อน
อ่าก็ก็ ก็ยานแข็งอยู่
ใช่
ใช่ โอเค เพราะว่าต้องปรับแข็งอะเพราะว่ามันแลชิดๆอย่างเงี้ย อ่า
ก็โชว์ก็ใส่ที่ร้านพี่ฟีมาชานัส
อ่าชนะค่ะโอเคครับ
ใช่
แล้วปรับจำได้ไหมว่าปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่า
ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดครึ่งหน้าหลัง
อ่า คือหน้าหลังเท่ากัน
อ่าฮะ ใช่ครับ
โอเคครับผม ดูทรงก็ประมาณแบบว่าชิดนะ คือเอาจริงถ้ายางห้าสิบมันก็จะไม่ได้ทรงนี้นะ
ใช
เนี่ยอันนี้มันยางห้าห้ามันมิดใช่ไหม
่
นี่ยางห้าสิบเห็นไหม มันจะเหลือด้านบนเนี่ย <laughs> มันจะเหลือด้านบนอีกอีกนิดนึงอ่ะ อันนี้ดูมิดกว่าผมอีกอ่ะ เออ โอเค ช่วงล่างอะไรก็ประมาณนี้เนาะครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อย ว่าทำอะไรมาบ้าง โอเค อันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ก็ ใช่
อ๋อเป็นเกียร์ออโต้นะ
ซีวี ที
แต่ว่าเซ็ต
ใช่ครับ
turbo มา
ใช่
อ่าดู
ก็เดิมหมดเลยทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ไม่ไม่ได้
คือ
modify อะไรเพิ่ม
เกียร์เดิม ลูกเดิม
ใช่ ทุกอย่างเดิมใช่ครับ
ก้านเดิม คือไม่ได้เปิด
ไม่ได้ทำแค่แปะเทอร์ชุด
คือ
turbo เข้าไปเลย
อ่าคือคือแปะ turbo เดียวชุดพวกนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
ถูกต้องครับ
อ่า โอเค อันนี้เซ็ตที่ไหนมา
ร้านน้าแจ่มครับ Asset Car Color
Asset Car Color
ใช่
อ่าฮะ อ่าดูให้ดู อ่า โอ้ ให้ดูงาน ให้ดูงานนะ ไง เรียบร้อยไหม
ออโต้ turbo ตุ๊ติ๋ว
เออ turbo บลูทูธ ศูนย์จุดสี่
ใช่ครับ
อ่า อันนี้จบประมาณเท่าไหร่
ถ้าสมมติว่าอย่างปู่วิ่งเข้าไปหาน้า
อ่า
turbo กับกล่อง อี ซี ยู บวกกล่องไดลินอ่ะฮะเจ็ดหมื่นหก
อ่า อ่าฮะ
เน็ตใช่
อ่า อันนี้ก็คือ
ก็คือรวมจูนแล้ว
รวมจูน ก็คือรวมรถออกมา
ใช่ครับ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหก
ถ้วนใช่
อ่า โอเค อันนี้คือจูนกล่อง
ใช่ครับ
แยกแล้วใช่ปะ
ใช่ ก็มีเป็นกล่อง Data Tech
อ่าโอเคครับผม
อ่าฮะ
อยู่ที่กี่ม้าเอ่ยตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้า
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ
อ่าฮะ
แล้วไอเสียต้องเพิ่มขนาดเป็นเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ยังก็คือเป็นถ้าหลังจากหลังจากชุด
ตอนนี้ใช้เท่าไหร่
turbo ไปก็คือตัวช่วงท่อไอเสียอ่ากลางเดิมท่อตัวเส้นสแตนเลสของเดิมหมดเลย
อ่า อ่า
แต่ว่าก็คือมีเป็นพักปลายของร้านน้าเหมือนกันใช่
อ่า ปลายก็คือเปลี่ยนแต่ปลายมา แต่ว่ากลางยังเป็นเดิม
ใช่ครับ
แล้วปลายก็เป็นท่อนชุดคิด เอ ซี ต่อไปอ่า
ใช่ใช่
โอเคครับผม ให้ดูปลาย อ่า ปลายก็เป็นของนะ เดี๋ยว พี่ต้นช่วยสตาร์ทเครื่อง ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมอืม จะมันจะนุ่มๆเลยนะ
นุ่มๆครับ
ใช่
ก็ไม่ไม่ถือว่าดังขึ้นมาก เพราะว่าแบบก็ขับรถก็คุยกันก็ยังรู้เรื่องปกตินะ ฟังเพลงก็แบบว่า
อ่า
ไม่ไม่ได้ใช้ volume ที่มันดังขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยฟังอะไรเงี้ย
เออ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 ก็คือ turbo มันก็จะนุ่มเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น เอ นี่ก็จะหูจะแตกเอา
แต่ก็แล้วแต่คนชอบอืม
แล้วแต่คนชอบ โอเคครับผม
แล้วก็มีเป็นคันหน้า headlight
อ่า
แล้วก็แผ่นใต้ท้องของ
อ่า
underguard
ก็เดี๋ยวไปดูภายในว่ามีอะไรบ้าง อ่า
เอ่อไม่ไม่มีอะไร เพราะว่า
ก็คือ เน้นเดิมอยู่
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่แฟนใช้ด้วยแล้วก็ใช้รับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ใช้ที่บ้านด้วย
อ๋อก็คือยังเป็นรถหลักพูดง่ายๆรถหลักเซต
ใช่ใช่ครับ
turbo ซะแล้ว โอเค ก็ภายในก็เป็นเดิมๆนะ ก็มีแค่ แซด ดี กับปรับบูชไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็คือ
แซดดีก็คือเป็นตัวที่เป็น โอ บี ดีทู
อ่า เป็นคือ โอ บี ดี ผมว่ามันเดี๋ยวนี้มันก็เสถียรอยู่นะ
ใช่
เสียบ โอ บี ดี ไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์อะไรความความ
ถูกใช่
คาดเคลื่อนมันน่าจะน้อยแล้วล่ะ อ่า ก็คือเน้นใช้งานตอนนี้ อ่า
ถูกต้อง
โอเคครับ ดีมาก ก็เดี๋ยวไปลอง ขอไปลอง feel ร้อยสิบเจ็ดเฮ้ยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้าหน่อยนะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้ครับ
โอเคครับผม เชิญขับครับ
อะไรนะ
เอาเลยครับ อ่า โอเค ลงต่อไปก็ได้ครับ ยังไม่ต้อง ลงไปอ่าอ่า ก็ขึ้นไวอยู่นะ
ใช่ใช่
ร้อยสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้า ไม่น่าเกลียดนะเนี่ย นี่ถ้าเป็น เอ็ม ที นี่จะสนุกกว่านี้ เอ็ม ที น้ำมันกว่านี้แน่นอน
แต่แบบผมก็นั่นแหละคือใช้ชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ขับไปกลับพัทยากรุงเทพอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าก็คือเน้นใช้งาน
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้อะไรมาก
คือเหมือนใจคิดว่าถ้าเกิดโอเคอนาคตทำแล้วก็แบบ
อ่า
เรามองเหมือนอย่างซีโรโค
อ่า
หรือ จี ที อาร์ อย่างเงี้ย
เดี๋ยวชิดซ้ายไว้นะ
อ่า คือมันเป็นรถที่แบบออโต้
อ่า
ขับง่ายแล้วก็ขับสนุกขับมันแรงมันเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราเราตั้งใจให้รถเราเป็นแบบนั้น
อ่า feel ใช้งาน ไป อ่า คือถ้าเวลา boost มันมานี่มันก็ไปเนาะ
ใช่ใช่
เออ
แล้วคือแบบ
นี่คือ low boost แล้วนะเนี่ย ศูนย์จุดสี่
คือเหมือนแบบเทอร์โบจะรอแบบเริ่มปั่น boost ตั้งแต่ช่วงประมาณพันห้าร้อยรอบ
อ่าอ่า อ่า
คือเหมือนตั้งน่ะตั้งแต่ต้นยันปลายคือมันอุ้ย
อ่า
มารอแบบมันพร้อมจะ
อืมอืม อืม
เออคือขับสนุก
อืม
ไม่เหนื่อยไม่ไม่เข็น
เนาะมันก็เขาเรียกว่าไง มันก็ตามตีนดี
ใช่
เออ เพราะตอนนี้ก็แบบคนก็เริ่มอยากทำกันแล้วไง คือบางคนก็อยากเซต เอ็น เอ บางคนก็อยาก turbo แต่แบบอยากแบบเซตในเขาเรียกว่าไง ยังเป็นแบบ baby อยู่ยังไม่ได้อยากโหดอะไรมากอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่แบบ
จริงๆอย่างอย่างในในตัวกลุ่มของ จี เค Thailand อ่ะ
อืม
คือจะมีมาถามกันเรื่อยๆใช่ไหมตัวเรื่องโอเคเซต
ใช่
turbo อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็จะไปแชร์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่เออ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
แต่คืออารมณ์มันก็แบบว่า whatever คือ เหมือนที่น้าบอกอะ
อ่า
ศรัทธาร้านไหนก็ไปทำที่ร้านนั้นประมาณนี้
เออใช่คือมันก็เหมือนแบบ คุณพอใจที่ไหนก็ไปทำแต่ผมแค่มาบอกว่าเฮ้ย
อืม
feel มันประมาณนี้เฮ้ยมันอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้เออแต่ถ้าคุณก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาพูดง่ายๆแล้วพอใจที่จะเข้าที่ไหนก็จัดไปไม่ได้ไม่ได้ยุยงส่งเสริมทางใดทางหนึ่ง
ใช่ yes
เออ
แต่ของน้าก็คือเจ็บแต่จบอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าส่วนตัวผมนะคือคือโอเคเชื่อเลยว่าที่น้าบอกเจ็บเจ็บแต่จบอะ
อ่า อ่าอ่า อ่ามันเป็นยังไง
ใช่คือนี่แหละที่น้า
อ่า อ่าอ่า คือเขาก็ดูแลหลังการขายด้วยมันไม่ใช่ว่าจบเออแต่ว่าส่วนมากก็
ใช่
ไม่ต้องไปอะไรจุกจิกเท่าเท่าไหร่ขับสนุกสนุก
ก็เซตมาก็แค่เติมน้ำมัน
อ่า ดูแลน้ำมันด
ใช่
ี
น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใช้เบอร์สี่สิบ
ๆอ่า
แล้วก็เปลี่ยนถี่ขึ้นหน่อยเป็นสัก
อ่า
ทุกห้าพันโล
อ่า
น้ำน้ำมันเกียร์เหมือนกันก็ทดลงมาหน่อยเป็นสักหมื่นโล
ก็ อืมก็คือต้องใส่ใจมันมากขึ้นพูดง่ายๆน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันหม้อน้ำอ่า
ใช่ใช่ อืม
เพราะความร้อนมัน turbo มันทำความร้อนมากไงหม้อน้ำน้ำเราอาจจะหายได้หายเร็วกว่าเดิมเดิมๆยังหายเลย แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ รถต้นนะอืมมีอะไรจะฝากไหมท้ายนี้
อ่าก็มีครับ
อ่ามีกิจการมีอะไร
ใช่ใช่ก็มีโอเคก็ที่บ้านนะครับทำอ่าเป็นธุรกิจเป็นโรงงานซักรีดผ้าของโรงแรมนะครับผม
พูดได้เลยพี่ อ่า
ถ้าในละแวกพัทยาชลบุรีนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อโทรมาได้เลยนะครับผม
อ่า อ่าเบอร์อะไรพี่
ได้ครับจะเป็นศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
ศูนย์ศูนย์สาม
อ่า
เก้าหกหกหก
โอเคโทรได้เลยใช่ไหมมีเวลามีเวลาทำการไหมอ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับผม โทรได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีครับผมเพราะเป็นเบอร์ส่วนตัว
โอเคท่านโทรไม่ติดก็คือหลับอยู่
ใช่ถ้าโทรไม่ติดเดี๋ยวโทรกลับครับผม
<laughs> โอเคครับผมได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของรถพี่ต้นนะครับก็เป็น Jazz จี เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้านะครับเซ็ตโดย azc นะ ก็ใครอยาก รู้ detail ลึกๆหรืออะไรก็สามารถทักแชทพี่เขาไม่ได้นะแต่ผมจะทิ้ง Facebook ส่วนตัวพี่เขาไว้ด้านล่างนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามซักอบรีดพี่เขาด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผมบ๊ายบาย
นะครับ
I never want you to find out you make me go.